ถ้าจอกนก จอกนกจอกนก เมื่อกี้เห็นอยู่แต่ว่าวันนี้บินไปแล้ว นี่ห้างเขาอยู่นี่ อืม สวสิตังอันนี้ได้เนาะอันนี้เขาบินไปแล้ว จะเป็นเหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อน แต่ว่า จะตัวน้อยๆว่าจะออกไประเบียงแหละแต่ว่าแดดร้อนหลาย แดดจ้าหลายมื้อ ปิดม่านไว้ ว่าจะนั่งเบิ่งนกบัดนี้ เห็นแล้วแหละ พอขึ้นไล่ปุ๊บอะเขาบินไปแล้ว ก็เลยแบบว่า อืม ลืมหดน้ำอันนี้กันตั้งไว้นี่กันเด้อ แป๊บหนึ่งจะหัวสักด้วยล่ะมือถือ สักบ่บ่สักหรอกเนาะ แป๊บนึงเอาน้ำมาหดอันนี้กัน เอ้ยแมงเมาแมงเมาหน่อยนี่บ่เป็นแมงเมาใหญ่เลย มื้อนั้นฝนตกยามเว็น ตอนนี้แมงเมาตัวน้อยบินมา มันมุดเข้ามุ้งลวด ไม่ได้ปีกเขาพี่น้อง เอาเครื่องดูดฝุ่นดูดออกก็บ่หมดอยู่ ต้องทำต่อ เมื่อวานบ่ได้เฮ็ด ก็เลยแบบว่า งานเยอะอีกแล้ว อยู่บ้านบ่ได้แว่นข้างนอกอยู่บ้านก็งานเยอะเด้ ตั้งไว้อยู่นี่นะตั้งมือถือไว้หน้าต่าง บ่โดดทวนหรอกมั้ง โดดทวนในมือถือพังอาญะอีกแล้ว พังอาญะอีกก็โอ้ย มาทางที่ดีกว่าค่อยแดดบ่ เอามาตั้งฝั่งนี้ดีกว่า แดดทางนี้มันส่อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา พื้นบ้าน <laughs> หก อือคือ ยังบ่ได้กวาด ว่าจะไปหาไว้นะ ฝั่งนี้อ่า จะมีแดดแต่ว่าแดดส่องแต่ว่าตรงวางมือถือเขาจะบ่แดดเด้อพี่น้อง โอ้ยอย่าตกเด้อกันตกลงมานี่ พังเด้มือถือเอาอันนี้รองลงไปกันเก้าอี้ เผื่อตกลงมาได้มันตกถือเก้าอี้เนาะ เนี่ยเราจะกวาดตรงนี้สันดี จะไม่กวาดกวาดนำร่องสักหน่อยแล้วค่อยเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดสมา แมงเมาหน่อยมันเป็นนั่น แมลงเมาตัวน้อยๆมันบินแต่ว่ามันมุดเข้ามาใน มุ้งลวดกับร่องหน้าต่าง วันนี้เพิ่นมาปลดปีกพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยอายะเลยในบ้านค่อย เอาเครื่องดูดฝุ่น เมื่อวานบ่ได้เฮ็ด มันจะออกไปแว่นนู่นแว่นนี่ พอดีตากผ้าแห้งแล้ว ตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อละเว้นก็ดี โอ้ เสียงข้างนอกเป็นยังบ่ออกไปได้ข้างนอกมันแดดออกพี่น้องเอ้ยแดดออก แดดออกแล้ววันนี้ อยู่ข้างข้างนอกจักจั่นฮ้องระงมนี่ แล้วแดด แดดแห้ง ค่อยมันย่านแดดเลย บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนี่บ่ได้ผ้านก็ลงสวนนี่โอ้ยจักว่าจักสั้นเด้พี่น้อง เห็นว่าผู้ให้หลวงก็ย่านแดดเลี้ยผิวเจ้าของอยู่เด้ ผู้ให้แหลมย่านเด้อธรรมดาแล้ว อิ้วอิ้ว ให้ย่านงานบ่ย่านเด้ หุ่นลุยได้ แต่คันแดดจะจ่านี่ออกได้แต่ว่าต้องใส่เสื้อผ้าหลายชั้นพี่น้อง มันบ่มีหลายๆชั้นห่อตัวนี่โอ๊ย สมองสะแมง มามองมาแมงไปโลดข่อย บ่ได้ว่าย้านเด้ ย้านแดดเลียผิวเจ้าของนี่มันสิไปเต่งติ่ง <laughs> อิ้วอิ้วบอกไป อีหลีจักผู้ใดเข้ามาบุบ่ได้เบิ่งดอกเด้อกวาดบ้านอยู่ ค่อยๆกวาดซอบๆเพราะว่าปีกแมงเม่ากวาดแห้งบ่ได้ค่ะเดี๋ยวเครื่องดูดฝุ่นก็ดูดได้อยู่แต่ว่าลูกนอนอยู่นะ เดี๋ยวมันจะ รบกวนเอากวาดนำร่องไปก่อนสักครู่ค่อยมาดูดฝุ่นนะคะ ค่อยๆกวาดกวาดแรงมันก็ปลิวว่อนนะคะ โอ้ แต่ละแม่ละเดของข่อย จากอีหยังพายะ ทุกมุม ของบ้าน <laughs> โอ้ยลานเอ็นเจพะนะ ปาดโธ่ คือศูนย์รวมแห่งรถยนต์ปะปื๊ดข่อยบ่มีเงินไปซื้อเจ้าดอกเด้อ ศูนย์รวมรถยนต์พะนะ มีเงินไปซื้อเจ้าดอก แต่ขับอยู่นี่ก็บ่มีเงินเติมน้ำมันอยู่ <laughs> โอ้ยเว้าไปเนาะเอาละอีหลีตัว ไปใส่มาใส่ว่าซั่น สตาร์ทขึ้น <coughs> งวดงวดงวดน้ำมันน้ำมัน <laughs> อิ้วอิ้ว บ่ว่าแต่น้ำมันรถน้ำมันคนพร้อม โอ้ย จกมือ ขยับตัวไปนิดไปนั่นไปนี่แน่กันมีแต่งอเกินเงิน ใครอยู่บ้านแล้วโอ้ยสบายใจเก็บผักเก็บอะไรในบ้านในเรือนโอ้บ่ต้องเสียเงินว่าซั่น สบายใจเชิบว่าซั่นว่า เสียก็ฝุ่นอันนั้นเนี่ย ไอ้จางฟิตฟิตปานทุกคนเคยเจอฝุ่น โอ้ย อากาศร้อนนี่ก็บอกตรงเลยจิ้งจกหลายหลาย โอ้ยอ่ะ นี่กวาดแล้ว กวาดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่น ขนาดบ่ได้เปิดอันเป็นอันนั้นนี่ จ้าฝุ่นมาจังไหนนะติดตัวเข้ามาที่ไหนเนาะพี่น้อง ฝุ่นก็หมุนมุดหน้าต่างเข้ามาได้เด้ โอ้ย บอกปันการ์ตูนจะว่าอีหลีจ้ะ ขนาดหน้าตรงหน้าต่างเขาปิดแน่ บ่ว่าจะปิดแน่น่ะ บ่จำเป็นจะบ่ค่อยเปิดแต่เปิดแบบว่ามีมุ้งลวดนะ แต่ว่าก็จะเปิดแบบบ่ช่องกว้างค่ะเพราะว่าลมมันโกกอยู่ แต่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย นึกอะไร จะได้เอาเครื่องดูดฝุ่นอีกต่างหากด้วยไหม จุดฝั่งนี้เอาแค่นี้ก่อนว่าซั่น เหงื่อแตกพักๆเลย สิบนาทีแล้วลงก่อนเด้อ ลงละไปละ